สวัสดีค่ะ ลูกค้าลูกเพจทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาดามกรีนหรือที่ดินราคาถูก by แม่นกแม่นกนะคะ พามาอัปเดตที่ดินนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะกมหกสิบสี่นะคะ โครงการคลองวังต้นนะคะ ตอนนี้นกอยู่ตรงที่ดินแปลงนี้แล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถ้ามาจากเอ่อกรุงเทพนะคะ จะวิ่งเส้นนะคะรังสิตนครนายกนะคะเอ่อถ้าจากกรุงเทพมาถึงพื้นที่เลยจริงๆ แล้วใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ พื้นที่ของเราเนี่ยที่แปลงที่ดินของเราจะอยู่ตรงข้ามกับถนนรังสิตนครนายกนะคะเส้นรังสิตนครนายกอยู่ฝั่งนู้นเห็นรถวิ่งไหมคะ อ่าค่ะแล้วจะมีคลองกั้นนะคะ เราก็เข้ามาจากทางคลองแค่ แปดร้อย เมตรเองนะคะ จะถึงที่ดินของเราตรงนี้นะคะ ส่วนที่ดินตรงนี้นะคะ มีทั้งหมด เก้า แปลงนะคะ แบ่งเป็นเป็นล็อก เก้า แปลงนะคะ เออจะมี สาม แปลงนะคะ แปลงที่ หนึ่ง แปลงที่ สอง และแปลงที่ เก้า นะคะ จะขนาด สอง ไร่นะคะ ส่วนแปลงที่ สาม นะคะ ถึงแปลงที่ แปด จะขนาด หนึ่ง ไร่นะคะ เราขายอยู่ที่ ตารางวาละ สี่พันห้าร้อย นะคะ แต่จริงๆแล้วที่ตรงนี้นะคะ สามารถกู้แบงค์ได้นะคะ แบงค์ประเมินให้เราถึงตารางวาละ หกพันห้าร้อย เลยค่ะ เราสามารถกู้และเงินเหลือได้เลยค่ะ การที่เรามีพื้นที่ที่แบงค์สามารถให้มากกว่าราคาประเมินที่เราขายนะคะ มันสามารถเอาเงินตรงนี้มาพัฒนาที่ดินเราต่อได้นะคะ แต่ทางนี้ลูกค้าไม่ต้องพัฒนาอะไรเลยนะคะ เพราะว่าราคา สี่พันห้าร้อย เนี่ยทางโครงการพัฒนาให้เราเรียบร้อยแล้วมีอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้เลยค่ะลูกค้าขาอย่างเช่นนะคะ เราจะมีนะคะคอกให้นะคะ เป็นคอกม้าแข็งแรงมากเลยค่ะ รับรองใช้อายุงานแบบว่าหลายสิบปีเลยค่ะ ยันเราเราเกษียณไปเลยนะคะนะคะ แล้วสองเราจะถมดินให้นะคะ การถมดินเนี่ยจะสูงกว่าถนนนะคะ ประมาณ ยี่สิบ เซนนะคะสามนะคะ เราจะขุดบ่อให้นะคะ จะมีบ่อฝั่งนู้นเลยค่ะนะคะ ลูกค้าสาสาสามารถที่จะ เออแจ้งเราได้ว่าจะเอา เอาแบบไหนคะแต่การที่ว่าเราขุดเป็นรูปถั่วเนี่ย การทรงเอ่อทรงรูปของคลองของบ่อเนี่ยมันจะ เอ่อจะทรงจะจะไม่เสียทรงนะคะ สามารถทำได้อย่างนี้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ น้ำไฟหน้าแปลงพร้อมค่ะ ลูกค้าขาแล้วที่ดินแปลงนี้นะคะสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถนนค่ะ ดูได้เลยค่ะ กว้างมากเลยค่ะ ถนนนี่ยกสาธารณประโยชน์แล้วนะคะ กว้างถึง แปด เมตร รถสามารถสวนนะคะ ลูกค้าดูจากสิบล้อของเรานะคะ ดูจากรถสิบล้อของเราสามารถวิ่งได้สองเลนนะคะนะคะ ลูกค้า ส่วนด้านหน้าของด้านแปลงของเรานะคะ ลูกค้าขา ด้านหน้านะคะ จะเป็นวิวนี่เลยค่ะ วิวท้องนานะคะ วิวท้องนาที่สำคัญจุดไฮไลท์ของเราเลยนะคะ จุดไฮไลท์แต่แต่ เห็นไหมคะอะไรเอ่ย เขาใหญ่ค่ะ เป็นวิวเขาที่สวยมากเห็นชัดเจนมากด้วยนะคะ เป็นวิวเขาบรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ วิวเขาใกล้ถนนหลักนะคะ วิวท้องนานะคะ บรรยากาศตรงนี้สุดยอดเลยค่ะ และที่สำคัญถนนเส้นนี้สามารถที่จะออกไปทางเออบ้านนาได้เป็นทางลัดที่จะออกบ้านนาเออสุวรรณสอนได้นะคะ ลูกค้าขา เอ่อตอนนี้นะคะลูกค้าแปลงที่สองของเราได้โดนจับจองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสนใจรีบมาเลยนะคะ ติดต่อแม่นกได้นะคะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า เก้า สอง สาม มีเพจของแม่นกแล้วก็มี YouTube ด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวแม่นกจะแจ้งให้มาอีกทีนึงนะคะ ลูกค้าขาอย่างนั้นแม่นกขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ